คำพูดนี้ของโตโน่ถูกแชร์อีกครั้งหลังพูดถึงความรักที่ผ่านมา ในขณะที่ติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโม นิดาดำเนินไปชีวิตของเบิร์ดแฟนแตงโมก็ต้องก้าวต่อไป ขณะที่โมเมนต์ไว้อาลัยแตงโมก็ยังคงเป็น Talk of the Town มากถึงเรื่องประเด็นดราม่าข่าวต่างๆ ล่าสุดก็มีแฟนคลับแชร์ความรู้สึกคำพูดของโตโน่ ภาคินต่อแตงโม นิดาที่ทัชใจมากว่า ครั้งหนึ่งที่โตโน่ ภาคินเคยพูดไว้ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะรัก ประโยคนี้มันทัชและสอนเรามาตลอดว่าทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาต่อให้ผลสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ช่วงเวลานั้นมันคือเวลาที่มีความสุขและดีที่สุดแล้ว ดีใจที่แตงโม นิดานั้นได้เจอคนดีๆในทุกช่วงเวลา ย้อนกลับไปแตงโม นิดาเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ ดีเจพี่ฉอดสายทิพย์ คือสองคนนี้เขาเลิกกันทั้งที่ยังรักกัน แต่มีเรื่องไม่เข้าใจกันและแตงโมก็เป็นคนเลือกที่จะเก็บความลับนั้นเอาไว้ จนต้องเสียโตโน่ไป ปล่อยให้โตโน่เข้าใจไปเองว่าแอบคุยกับคนอื่น เพราะมันเป็นเรื่องที่พูดออกมาไม่ได้ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ